สวัสดีครับทุกคน ผมดาบตำรวจโชติพงษ์โพทองนะครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูพืชผักสวนครัวนะครับ ที่ปลูกกินเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ มาดูกันนะครับ ปลูกเพื่อพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เก็บกินเป็นอาหารนะครับ แล้วก็มาดูผักสวนครัวบ้างครับ ผักสวนครัวก็มีพวกมะเขือครับ มีต้นหอมนะครับ มีผักแป้นนะครับ เพื่อใช้ปลูกทานนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับ พาทุกคนมาดูบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ อากาศดีมากนะครับ อากาศตามชนบทบ้านเรานะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ แล้วก็ปลูกข้าวโพดนะครับ มีข้าวโพด แล้วก็มีบวบรั้วกินได้นะครับ มาดูกันนะครับ มีมะม่วงครับ ผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเรานะครับ แล้วก็มีพืชผักสวนครัวนะครับ ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อไงครับ เห็นไหมครับ มีพวกพริกมะเขือบวบนะครับ กะเพรานะครับ ปลูกกินเอง